โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับ Happy New Year ปี 2025 นะครับสำหรับปีนี้นะครับผมก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปีนะครับที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับสาย Gacha อย่างเราๆเนี่ยนั่นก็คือขอให้ทุกคนไม่เกลือด้วยนะครับสุขสมหวังตลอดปี 2025 นี้เลยนะแต่จะสมหวังระดับมากน้อยขนาดไหนเนี่ยอันนี้ผมว่าก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับแต่ถึงยังไงขอให้มันมากกว่าปี 2024 หน่อยละกันใครที่เกลือมาเยอะนะครับผมก็หวังว่าปีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้พบแต่สิ่งดีๆนะและแน่นอนคำขอนี้เนี่ย <laughs> ผมก็ขอไปถึงตัวผมเองด้วยนะครับดังนั้นสำหรับคลิปนี้ครับถือว่าเป็นคลิปฉลองปีใหม่ 2025 สำหรับช่อง DaNe Channel ของผมละกันผมเลยตั้งใจนะครับจะมาสุ่ม Gacha เกมหลักๆที่ผมเล่นอยู่นะทุกเกมเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละเกมของผมเนี่ยมันจะมีเกมไหนดวงดีบ้างหรือเปล่านะครับกับปีใหม่ 2025 นี้นะและเราก็ต้องเปิดประเดิมด้วยเกมหลักของช่องครับนั่นก็คือ7บาปครับมาเช็คดวงปีใหม่กันก่อนเลยไปครับ เอ้ยดวงเฮงเขาบอกว่าปีนี้ดวงเฮงทั้งปีเลยนะแล้วก็ได้ของขวัญมา5เพชรนะครับเฮ้ยเอาจริงๆตรงนี้ผมไม่รู้นะว่ามันแบบ
お待ちしていました。
ได้ดวงเฮงกันทุกคนหรือเปล่านะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เปิดซองกันไปแล้วเนี่ยได้เฮงไม่เฮงยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะแล้วก็ถัดมากิจกรรมมาขูดกันเถอะนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้เนี่ยจะดวงดีหรือเปล่านะครับปีใหม่ 2025 นะก็สำหรับกิจกรรมนี้นะผมบอกเลยว่าหลังจากที่เพชรมันออกมา3วันใช่ป่ะแล้วก็ถัดมาอีก3วันนะครับไม่ออกเลยเพื่อนๆออกยากจริงครับเพชร <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนแรกเนี่ยดวงมันมาจากไหนนะ เฮ้ย มาแล้ว โอเคครับเม็ดแรกของปีมาแล้วครับ ไปเหลืออีก2ทีนะครับ โหพอทำคลิปโชว์นี่ออกเลยนะ โอเคเหรียญปลุกพลังแฝงครับ มาแล้วก็สุดท้ายนะครับ ขอเธอนะ เพชร1เม็ดผมก็ไม่เกี่ยงครับเป็นคนไม่หมิ่นเพชรน้อยมา โอเค <laughs> ได้เพชร2เม็ดนะครับ เฮ้ยไม่แย่ไม่แย่ได้อยู่ได้อยู่เกือบเท่ากับ1โลนะและสำหรับเกม7บาปนะครับก็ต้องส่งท้ายด้วยนี่เลยตู้ดัดปีใหม่ 2025 นะครับไป มา ได้เปล่าเฮ้ยดับชิง ไปล่างขั้นหนึ่ง อันนี้มันไม่มีเสียงเพลง BGM นะครับ เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเราสุ่มแค่ทีเดียวนะให้โอกาสทีเดียว ขอร้อง โอเคสีทองครับฟาดไป เสมอลง โอเคเรียบร้อยนะครับ7บาปนะ ก็เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยครับ มาครับเกมที่2นะครับตอนนี้เรามาอยู่กับเกม AFkjourney เพื่อนๆก็สำหรับเกม AFkjourney นะครับบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่มีของให้สุ่มเยอะมากๆนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ เริ่มจากอะไรดี <laughs> เริ่มจากโหมด Gacha ก่อนแล้วกันสำหรับตู้ Gacha เนี่ย เอาจริงฮอตกินเนี่ยผมไม่สุ่มเพิ่มนะเพื่อนๆสำหรับใครที่คันไม้คันมือนะครับผมบอกเลยว่าเพื่อนๆรออีก2วันนะเพราะน้องบอนนี่ตัวใหม่จะเข้าในวันศุกร์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับและจากที่ไปดู spoil มาบอกเลยว่าบอนนี่เนี่ยโกงมากเพื่อนๆโกงแบบของต้องมีเลยนะแต่แน่นอนว่าไม่ใช่ฮิวกินตัวเมื่อสักครู่นะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้ครับผมจะมาสุ่ม3ตู้หลักแล้วกันจะเป็นตู้ทั่วไปนะครับตู้ตั๋วดำแล้วก็ตู้สถานีดูดาวนะครับหรือว่าตู้แสงมืดนะ ก็ไปเลยครับ วันนี้เราสุ่มหลายเกมนะผมก็ จะไม่อยู่เกมใดเกมหนึ่งนานเกินไปนะครับถือว่าเป็นคลิปสั้นๆฉลองปีใหม่แล้วกัน โอเคเรียบร้อยนะครับโอ้โหม่วงหนึ่งด้วย <laughs> โคตรเกลือนะ เฮ้ยแต่ละเกมนี่คือมันแข่งกันหรือเปล่าเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะครับมาตัวดำ มาไหม เอาจริง rate มันเยอะอยู่นะเพื่อนๆ rate มันเยอะอยู่ โอ้ยโอเค2ทองครับ มาแล้วอ่ะ มาอยู่กับ AFkjourney ครับ
思いついたぞ。よし、早速作ってみよう。
ไหนดูซิ แต่จริงเกมนี้มันเกม Elder ไง โอเควาล่าครับ
私のことをご存知で。
ต้องบอกว่าพวกตั๋วพวกเนี้ยมันให้เยอะมากนะถ้าเทียบกับพวกเกม7บาปหรือว่าเกมลังดาวนะครับ
ルルルル。
แต่ถามว่าดีใจไหมบอกเลยว่าดีใจมากอีกตัวหนึ่ง โอเคน้องนาร่านะครับสำหรับนาร่าเนี่ยที่ผมบ่นๆไปนะว่าแบบผมแบบ <laughs> โอนน้องไปให้พี่เขาอะซอนย่าแล้วตอนนี้ผมเลยต้องมานั่งปั้นใหม่นะครับ ต้องมาลุ้นจากไอ้พวกตัวดำนี่แหละ โอเคเปิดได้สวยครับ ก็สุดท้ายนะครับจบที่สถานีดูดาวนะสำหรับสถานีดูดาวเนี่ยผมว่าผมจะ เอาไลเนียดีไหมคือไลเนียผมเนี่ย มันแบบ มันยังขาดอยู่ไง ผมเอาไลเนียแล้วกันคนเขาพูดกันว่าใกล้จะตก meta นะครับแต่ผมว่า คือผมปั้นมาเยอะแล้วไงเอาให้มันสุดหน่อยแล้วกันมาทีเดียวไม่ได้หรอกฮึบ ต้องบอกว่าได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไรไปครับ โอเคเอ้ยโอเค ไลเดียไม่ออกแต่ได้เพชรแทนนะครับ 6,666 เม็ดนะเอ้ยไม่แย่ไม่แย่ถือว่าโอเคครับแล้วก็ส่งท้ายด้วยมีตัวจุ่มอะไรไหมแป๊บนึงนะ ผมขอเช็คก่อน เหมือนจะไม่มีเว้ย โอเคเหมือนไม่มีอ๋อรู้แล้วเดี๋ยวผม เปิดอันนี้สักหน่อยแล้วกันครับ ร้านค้าการสรรหานะครับจะเป็นอันนี้ เปิดสัก6อ่ะ1เม็ดแล้วกัน มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรนะครับอันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเหรียญสุ่มตัวละครระดับ S ทุกตัวในเกมนะครับ3 2 1ไป โอเคครับวาร่าตัวเมื่อสักครู่เลยนะ <laughs> เฮ้ยวาร่าผมใกล้อัพยังอ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเช็คหน่อยก่อนที่จะไปเกมถัดไปนะครับผมว่าใกล้แล้วมั้ง ได้ปะ โอเคครับเกินด้วยนะโอ้โหอันนี้ไม่ดีเท่าไหร่เพื่อนๆเกินนะครับ
秘密という名の予素晴らしい。
อ่ะไม่เป็นไร
私に投資したこと、後悔。
สำหรับเกม afkjourney นะครับเดี๋ยวจบเท่านี้นะเราก็ไปเกมต่อไปกันเลยครับแล้วก็ต่อมาครับเกมที่3นะครับก็มาถึง Pokemon TCG Pocket เพื่อนๆซึ่งวันนี้วันที่1นะครับต้องบอกว่า Pokemon TCG Pocket เป็นเกมที่มี Update เยอะสุดในหมู่เกมที่ผมเล่นมาแล้วนะเพราะมันมีข่าวสารใหม่ถึง3กิจกรรมเลยครับโดยกิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรม drop การ์ด promo ซีรีส์ที่3นะครับสำหรับ promo ที่ rare ที่สุดในรอบนี้ก็จะเป็นการ์ดคาแม็กนะเพื่อนๆนี่เลยนะครับการ์ด promo ทั้ง5ใบที่ถูก Update เข้ามาในรอบนี้นะส่วนการ์ด promo ที่มีความสามารถพิเศษในรอบนี้ก็จะมีเป็นสไนวี่กับน้องอีบุยนะครับ2ตัวและ2ตัวที่เหลือสุดท้ายก็จะเป็นเพียงแค่การ์ดเปลี่ยน art เท่านั้นนะครับก็นี้เลยนะครับคาแม็กนะอันนี้เดี๋ยวผม Update ไปด้วยคร่าวๆเลยนะครับแล้วก็ถัดมาครับจะเป็นแคมเปญฉลองปีใหม่นะครับสำหรับแคมเปญนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับอีเวนต์ Christmas เลยเพียงแค่เพื่อนๆ login ทุกวันนะครับก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดได้นะโดยระยะเวลาเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่1ไปจนถึงวันที่8นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆพลาดวันไหนไปเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้ของรางวัลทั้งหมดของกิจกรรมปีใหม่นะครับซึ่งของรางวัลที่ได้เนี่ยโอ้โหวันแรกสุดอันนี้คือ rare ที่สุดแล้วเพื่อนๆก็จะเป็นการ์ดพิเศษนะครับนี่เลยจะเป็นการ์ดน้องปิกาจูนะแต่ว่ามาพร้อมกับของเพื่อนด้วยนะครับมีดาเนะด้วยเพื่อนๆโอ้โหอันนี้เป็นอะไรที่พิเศษที่สุดแล้วนะ นี่ก็เก็บเข้าแคตตาล็อกไปเลยครับส่วนของรางวัลที่เหลือนะครับอื่นๆมีอะไรน่าสนใจอีกนะครับก็จะมีเป็นซองของมิวนะครับให้ถึง4ซองเลยนะแล้วก็มีนาฬิกาทรายนะครับไว้เปิดซองอีก24ชิ้นนะครับกับอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเนี่ยก็คือถ้าเพื่อนๆ login ครบ4วันในช่วงระยะเวลาอีเวนต์จะได้กรอบปีใหม่ backdrop นะครับสวยๆแบบนี้นะนี่ไปเลยนะครับฉลองปี 2025 นะ ก็ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดของ limited นะครับอย่าลืมเข้ามา login เกมกันทุกวันด้วยนะอ๋อใช่แล้วก็การ์ด promo ใบนี้เนี่ยสามารถปลด flare ได้โดยที่ไม่ต้องใช้การ์ด3นะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ เผื่อใครที่ไม่รู้นะอาจจะแบบเอ้ยแล้วถ้าเราอยากทำแบบเอฟเฟกต์สวยๆเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับนี่เพื่อนๆก็สามารถมาซื้อ flare ได้เลยนะทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยซื้อได้เลยใช้เพียงแค่มันชื่อว่าอะไรนะ Shine Dust เท่านั้นนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็ปลดไปเลยดีไหม เดี๋ยวค่อยมาปลดก็ได้เพราะตรงนี้เนี่ยมันอยู่ถาวรอยู่แล้วนะครับมันแบบไม่ใช่ของ limited อะไรนะแล้วก็สุดท้ายกิจกรรม Battle Pass Premium ประจำเดือนนะครับโห รอบนี้แจกของลิซาดอนเพื่อนๆโอ้โหลิซาดอนทำไมมันเท่จังโคตรเท่เลยนะมันเท่กว่าบานาอีกนะเนี่ย เดี๋ยวดูสักหน่อยแล้วกันครับก่อนที่เราจะไปสุ่ม Gacha นะ ก็สำหรับ ของเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดไหนว่าอ๋อนี่เลยนี่ครับจะเป็น pass ประจำเดือนนะครับใครที่อยากได้ก็มาจัดกันได้นะโอ้โหสีแดงแรง3เท่านะเอาจริงๆปีนี้ปีงูนะแต่ว่าโปเกมอนเนี่ยไม่มีอะไรที่สื่อถึงงูเลยนะครับอันนี้ผมก็ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะแต่ไม่เป็นไรเรามาสุ่ม Gacha ดีกว่าเพื่อนๆก็สำหรับในวันนี้นะครับโปเกมอนเดี๋ยวผมขอสุ่ม2ซองแล้วกันครั้งละ10แพ็คนะครับก็จะสุ่มเป็นซองมิว10แพ็คกับซองทันเดอร์ครับ รอบนี้เนี่ยผมอยากได้ทันเดอร์ด้วยนะไม่ใช่ซองทันเดอร์ซองปิกาจูนะครับอีก10แพ็คนะก็เดี๋ยวขอเริ่มจากซองปิกาจูก่อนแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวต้องเคลียร์ซองฟรีไปก่อนนะครับเพราะว่ามันบังคับเปิดไงไปครับ เฮ้ย โอเค อ่ะนึกว่าใบแลไม่ใช่นะครับเกราดอสเฉยๆนะ เอาจริงช่วงหลังโปเกมอนเนี่ยจะบอกว่าผมเกลือมากเลยเพื่อนๆสุ่มของดีๆไม่ค่อยออกเลยนะไม่รู้ทำไม อ่ะไปครับ ก็เดี๋ยวโปเกมอนเสร็จปุ๊บเราก็จะไปสู่เกมสุดท้ายนะครับก็คือรางดาวครับ มาชัวร์เลยนะฮึบ โหเดี๋ยวนี่คือปีใหม่แล้วนะเนี่ยดวงผมมันไม่ Update เลยเหรอ ไม่กอดเหมือนไม่มีเสียงไม่มีแสงอีกแล้วนะครับ เฮ้ยแต่ว่ามีเว้ยมา โอเคนีโดควีนครับ เอาจริงซองนี้เนี่ยที่ผมอยากได้นะผมอยากได้ทันเดอร์2ดาวเพื่อนๆผมขาดใบเดียวนะครับจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรเหรียญพิเศษนะที่เป็นนกเทพ3ตัวนะครับ โอเคอันนี้ระดับ1ทอง เดี๋ยวนี้โดควีนเหมือนเดิม <laughs> โอเคไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ดีกว่าเงียบๆครับมา โอมสตาร์นะครับ เฮ้ย โหไม่ใช่ คือมันมีดำๆนึกว่าใช่นะครับเดี๋ยวโอมสตาร์แล้ว ทำไมได้ซองอุ้ย เฮ้ยอันนี้ปะโอ้โหไม่ใช่นะอันนี้4ดาวเงิน2ใบครับโอ้โหนึกว่าได้ God Pack ไม่ใช่นะครับ ปิกาจู EX นะครับ ไปครับ โหเดี๋ยวซองนี่คือมีแสงเยอะนะแต่ว่าแบบเกือบเอ้ยอันนี้ผมยังไม่มีปะใบไม้ <laughs> โอเคครับปูลิน EX ใบแรกของผมนะ จะบอกว่าผมเปิดเยอะมากนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าใบที่ขาดเนี่ยน่าจะเป็นนิโดคิงมันด้วยนิโดคิงแบบธรรมดาเลยอะ หมดละโอ้โหโคตรเกลือนะครับเรียบร้อยนะ10ซองโปเกมอนการ์ดก็เอาไม่อยู่นะครับมาเดี๋ยวเราไปซองมิวดีกว่า อันนี้ฉลองครบกี่ใบเนี่ย 7,000 ใบนะครับ ปรบมือปรบมืออ่ะมาครับซองมิวนะครับอ๋อใช่เพื่อนๆใครที่ได้การ์ดซองมิวของเล่นครบแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เริ่มเก็บนาฬิกาทรายกันได้แล้วนะเพราะว่าปลายเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีชุดใหญ่นะครับน่าจะ3ซองเลยใน Update เดียวนะครับไม่ใช่เหมือนมิวนะคือมาใหม่ทีเดียวเนี่ยอาจจะประมาณ300ใบได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเล่นการ์ดใหม่เนี่ยเพื่อนๆก็เริ่มเก็บกันได้แล้วนะอ่ะมาครับ แต่ถ้าใครที่เป็นสายเติมเนี่ยอันนี้ผมก็ <laughs> แล้วแต่เลยนะครับไม่ต้องซีเรียสนะ ไปครับโอ้โหโปเกมอนนี่อยู่นานสุดเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวนะไม่ได้อีกแล้วเหรอ ขออะไรหน่อยเฮ้อะ ปีใหม่ทั้งทีโปเกมอน โอเคครับขอบดำอันนี้ก็คือ มันกากไงเราต้องการแบบขอบสวยๆนะขอบสวยๆ โหเพื่อนๆโปเกมอนเกลือว่ะ เอาจริงนี่ถือว่าเกลือสุดในเกมเลยวะเนี่ย เฮ้ยโอเคมาแล้วหนึ่งใบ ชาวาสนะครับวาโปเดียน เป็นหนึ่งในตัวที่ผมน่าจะได้เยอะสุดละมั้งในเนี้ย โอ้โหได้ขอ2ดาวทองขึ้นได้ไหมอ่ะ น่าจะไม่ได้ครับเกมเขาบอกไม่ให้นะ โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> เกลือทุกเกมยกเว้นอะไรนะ afkjourney นะครับ มา ก็โปเกมอนเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้นะครับไปเราก็เข้าสู่เกมสุดท้ายกันครับและแล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายครับก็คือรางดาวสุดเกลือที่รักของผมนะครับสำหรับเกมนี้นะครับบอกตรงคือตู้ Gacha เนี่ยเอาจริงผมแอบกลัวนะเพราะว่า <laughs> ตัวละครที่อยู่ในตู้ตอนนี้เนี่ยไม่มีตัวไหนที่ผมอยากจะได้นะครับแต่เพื่อฉลองปีใหม่ก็ขอมาเสี่ยงดวงเล่นๆสักหน่อยแล้วกันหวังว่ามันจะไม่ออกนะ คือถ้าออกเนี่ยบอกตรงไม่ดีใจนะครับอ๋อใช่แล้วก็ก่อนสุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมมาซื้อนี้ด้วยมันมี เขาเรียกว่าอะไรตั๋วมัน reset นะครับตั๋วประจำเดือนนะ เดี๋ยวผมซื้อก่อน ไปเดี๋ยวเราเอาตู้ธรรมดาก่อนแล้วกัน10ทีนะครับแล้วก็มาสุ่มตู้น้องทิงหยุ่นนะครับอีก10ที ภาษาไทยชื่ออะไรผู้จากจรลืมหวนนะไปครับ ได้ไหม เอาจริงตู้ทั่วไปเกมรางดาวเนี่ย ผมอยากให้เขา Update มากเลยนะ <laughs> มันไม่มีอะไรที่อยู่ในนี้ที่ผมอยากได้เลยครับจริงๆโอเคเรียบร้อยนะครับไป รางดาวเนี่ยมันไม่มีแบบลุงซ่อหรืออะไรนะเพื่อนๆอ่ะมาผู้จากจอลืมหวนครับไป ได้ไหมไม่ได้หรอก โอเคไม่ได้ครับจบครับ <laughs> วันนี้นะครับโอ้โหเกลือเกือบครบทุกเกมนะ เรียบร้อยนะครับเกมดีๆที่เรารักนะครับ เฮ้ยยูกงเอาจริงอันนี้เกลือไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเพราะว่ารางดาวเนี่ยมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะนับครั้งที่เราสุ่มไปนะครับเพราะส่วนมากเวลาที่มันได้ตัว5ดาวหรือว่าตัวสีทองเนี่ยมันจะแบบเกือบถึงการันตีหรือไม่ก็การันตีอยู่แล้วอ่ะเกมเนี้ย อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันอย่างที่ผมบอกไปนะครับขอให้ปี 2025 นี้เป็นปีที่ ไม่ใจร้ายกับเพื่อนๆทุกคนนะที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเอาจริงนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือทุกคนแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยจะได้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆแล้วก็ส่งท้ายของจริงขอขอบคุณเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้ติดตามหรือยังไม่กดติดตามก็ตามนะครับแค่เพียงผ่านเข้ามาดูคลิปผมเนี่ยบอกเลยว่าทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกวิวมันเป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้ผมทำคลิปได้อย่างทุกวันนี้นะเพราะฉะนั้นปี 2025 ยังไงผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน Happy New Year 2025 แล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
さざ波の音に癒されてく、奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star 綴れば夢に眠る幻が手の。